Hello number 3 Hello Hello number 3
PUBG Mobile হ্যাঁ bro.
Hi bro Hi bro.
Bro, you YouTuber?
Yeah, I'm YouTuber.
YouTube channel name, bro?
Yeah, channel name LFF Live for Fun. You see that? TikTok, Facebook, Twitter, OnlyFans.
Okay bro.
เฮ้ยเขาขอความรู้จักเรา
You from, bro?
I'm from Thailand. สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เฮ้ยเจอ ปังเดี๋ยว ผมไม่ได้ใช้ปืน sniper แบบนัดเดียว เฮ้ย What? Who are you? Who are นายเป็นใคร
মারে কই?
อามาดิกรีเดอามาดิกรีเดกรีเด Yeah, อามาดิ Where you come from? Number G, where you come from?
Bangladesh.
อ๋อบังเดช Yeah, I love Bangladesh.
ওই মেয়ে কি আপনার ফ্রেন্ড ছিল নাকি নীলের ভাইয়ের ফ্রেন্ড ছিল?
Yeah, บังคลาเทศเขาเล่นเยอะมากเลยนะทุกคน บังคลาเทศคือแบบว่า
ওইটা কি আপনার আগের ফ্রেন্ড
โย อะไรอะเห็นเล่นกันแบบโอ้โหเต็มแล้ว หุย
নামছিল কই আপনার?
ชิบละ
আমি ইভেন্টে গেলাম, ইভেন্ট থেকে লুট করে আসতেছি।
ชิบละ
এত পরিমাণ ল্যাগ ম্যাগ দিতেছে, ফালতু ফালতু game. Enemy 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 enemy.
พี่ผมไม่ถึง
ชิบละ ชิบละ
আমার রিকল দেন, ঠিক আছে?
enemy
আমি এদেরকে মারি নাই।
to enemy.
হ্যাঁ, number one pro player.
Yeah, I pro player.
No, no tension.
সব তো ঠিকই আছে। এত ল্যাগ দিতেছে কেন গেম আমার? সিপিইউ 56, মেলা হাই হয়ে গেছে। ঘুরে না তো।
เฮ้ยระเบิดใครอะ
হ্যাঁ,
อีกเหลืออีกตัว
เหลืออีกตัวเดียว
Enemy কই ভাই?
เขาระเบิดไฟฆ่า กันเอง
টাকা নাই এর লাগে তো নষ্ট হইতাছে না, আল্লাহর রহমত আছে না। তুমি বুঝো।
เราดันไปละดันไปละมา พี่นำให้
এত পরিমাণ ল্যাগ কেন দিতেছে?
บังกลาเทศ yeah บังกลาเทศ I love บังกลาเทศวะ
54।
นัดเดียวภูพี่ขอ <laughs>
Hello, bro.
Facebooker Facebooker gaming করতেছে না, বক বক করে।
ฮัลโหลฮัลโหล
Are you streamer?
Yeah, I'm streamer, I'm streamer.
Are you streamer?
Yeah, I'm streamer.
এই তো ভাই, আপনাদের ওইখানে মশার উৎপাত কেমন?
trick ที่ดีใน วันนี้ทุกคน ถ้าเกิดเรากดเด้งดึงไป แล้วต่อให้เราตกจากที่สูงก็ตาม
এখন দেখি তো
เราจะไม่น็อก
যে পরিমাণ কামড় দিতেছে।
นั่นคือเทคนิคที่ทุกคนควรจะรู้ไว้นะครับ Come here, come here ครับ มันไม่ come แล้วเนี่ย มันล้วงแล้วมันไม่ come แล้วมันกด airdrop เราไม่พักเลยนะ Come here. ฮัลโหล number three, number four, come here. Go to mark yellow, you know. เราจะได้บินหรือเปล่าใน3 2 1
আপনার লোকেশন দিছে মার্ক করে, আপনার ওই জায়গায় যাবো।
10อ้าว
এই, আমি উঠলাম না কেন? আরে ভাই,
<laughs>
আপনি ছেড়ে দিছে।
Goodbye number three, goodbye. มีหลายๆคนถามผมเหมือนกันว่าพี่ฝนพี่ใช้กิฟอะไรอย่างเงี้ย
ওই ঢুকে পড়ছি আমি।
ผมว่าผมได้คำตอบแล้ว ผมสังเกตดูว่าตัวผมนั้นใช้กิฟนี้ เนี่ย เซตนี้คือสำหรับผมคือ the best อะคือแบบว่ากิฟใหม่
Okay.
ปากกระบอกใหม่สำหรับผมคือใช้บ่อยมาก แล้วถ้าเกิดว่าผมของฟูผมจะใช้กิฟนี้ตลอดเลย เฮ้ย เดี๋ยวนั่นมัน ผมอยากได้ว่ะ แต่มันอยู่ท่ามกลางเลยนะ ก็รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว นั่นไง ก็ยังจะไปแข่งขัน โอ้แล้วมาเป็นเพื่อน NWM ไม่เอา
คนโว้ยคนโง่
กี่ตัว กี่ตัว โอ๊ยไม่โดน
คนโง่โว้ย
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน
เห็นตัวเดียว
หนึ่งนัด แค่ตัวเดียวเองภูแค่ตัวเดียวเอง น้องฆ่ามันเลยพี่ ปั๊บ ปัง
Awesome.
เอ้า
Awesome.
Awesome ชอบ skill นี้ว่ายน้ำเร็ว ปีนก็เร็วครับ โคตรโคตรดีแบบดีมากตัวนี้นะเวลาปีนป๊บปั๊บเห็นไหมแบบปุ๊บปั๊บอ่ะเนี่ยปุ๊บปั๊บอ่ะมันแบบปุ๊บปั๊บเห็นไหมเวลาทำอะไรมันทำแบบว่องไว ถ้าแบบอย่างนั้นยังนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดูว่ามันเร็วแค่ไหน ที่ผมบอกว่าเร็ว แบบปุ๊บปั๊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 บคือเรือคือ the best อะปุ๊บปั๊บเนี่ย เวลาสลิงอย่างเงี้ย
I got supplies.
สมมติเราจะเกาะกำแพงนี้เฮ้ย
I got supplies.
จุ๊บปั๊บ เห็นปะมันเหมาะกับคนที่เราแสบสายผิวไหวอะแต่ก็อย่างที่บอกครับมันมีข้อดีแค่เร็ว ที่เหลือไม่มีอะไรเลยแต่จริงๆ skill มีประโยชน์สุดนี่ผมยกให้เป็น skill ซื้อของนะ skill ซื้อของนี่คือหนึ่งคนนะต้องมีในบรรดาทีมถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นทีมอะมันช่วยให้ team fight ราบรื่นอะแบบมันต่อ skill ต่อแบบจังหวะทำให้แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันดูไม่ขาดอะเอาจริงซื้อของกระสุนเติม ยาพร้อมอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีอะ Thank you bro thank you ทำไมมันเงียบจัง
ভাই এনিমি কি আছে?
ดู
পলাইছে।
ตูไม่โผล่เอ้ย
ফার্স্ট আছে বুঝলাম না।
กระตุกแล้วนะกระตุกแล้ว
খেলো তো একটা মাত্র বলো না।
นะ กระตุกแล้วนะกระตุกแล้ว
ওটা আমার কি প্রচুর করতেছে।
โอ้ enemy
Watch out!
enemy
Enemies ahead! Watch out!
ตรงนี้กัน
Okay, I see that. Whoa, nice gun, nice gun.
এটা কেন নিচে গেল?
ดูไอ้ดอกอันนั้น10 น่ากินมากแมว
ওনাকে তো ভাই দুটো দিয়ে নেই।
เถอะแมวมันเลิกแล้วต่อกัน โอ้ยหยุดโอ้โหหยุดเดินทำไมไม่หยุดเดินมันน็อกอะไรตอนนั้นอะไม่ไงเราบอกแล้วผมแม่นจริงผมแม่นจริงแล้วผมแม่นจริงแล้วผมแม่นจริง
Next next.
Watch out!
This one enemy.
Watch out!
แล้วผมแม่นจริงผมบอกแล้วผมเคยพูดปดโอ้อวดที่ใดก่อนเกมนี้เหมือนจะนอนไก่มาปะเนี่ยไก่นอนมาหรือเปล่า กานอนใหม่ไก่นอนมาไก่นอนมา กานอนใหม่เหมือนจะเอ้ยขอเพียง
MK.
MK
আর তো যে আবার চালাক আছে নিয়ে
โอ้
কি নিয়ে।
น็อกโซนน็อกโซนมีน็อกโซน I see I see I see enemy โอเค
Enemies ahead!
โอเค
ไอซีไอซีผมตัวนึง
โอเค
แล้ว
สองตัวตรงไหน
ตอนนี้ตัวหนึ่ง
ตรงไหนตัวหนึ่งอ่ะสวย
ใต้เท้า
ไปเฮ้ยเด็กใต้เท้าเลยเหรอเกินไปปะเนี่ยตึกฟูใช่ปะ
ครับใต้เท้าหม่อมพระบาทเอสเตอร์มันนิ่งแล้วอะ
เฮ้ยเอื้อวู้ฮู้
We are number one.
We are number one.
We're the best.
Goodbye number four, number three. Goodbye guys, goodbye. ว้าว จัดไป 12 แต้ม คลิปทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครดูแล้วยังไม่อิ่มยังไม่หนำใจสามารถไปดู stream สดผมได้ที่ LFF Life for Fun Fanpage Facebook ได้เลยนะครับผมส่วนใครครับที่เป็นสาวกคลิปสั้นอยากดูคลิปแบบง่ายๆ ไม่ได้ยากจนเกินไป LFF TikTok ก็มีให้รองรับสำหรับทุกคนที่อยากจะดูคลิปสั้นนะครับผมเป็นไฮไลท์สนุกๆสามารถไปกดติดตามกันได้นะครับผมส่วนใครที่ชอบเป็นแนวคลิปอยากดูไฮไลท์จาก stream สดหรือว่าเทคนิคต่างๆ แบบไม่สั้นจนเกินไป ก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube LFF Life for Fun ได้เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แบบคลิป 10 นาที 15 นาทีเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมชอบแนวไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ และไปกดติดตามกันตรงนั้นด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสิกระ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ